สวัสดีครับพบกับช่องaenอีกแล้วนะครับนะช่วงนี้ร้อนๆนะครับ เรามาคุยกันเครื่องร้อนๆอีกแล้วนะครับนะเรื่องร้อนๆที่ว่าเนี่ยคือเรื่องอะไรนะครับ นั่นก็คือเรื่องเจ้าน้ำหล่อเย็นเนี่ยนะครับ น้ำหล่อเย็นเนี่ยควรเปลี่ยนเมื่อไหร่ นะครับ แล้วดูสภาพยังไงควรจะเปลี่ยนแล้วหรือไม่ควรเปลี่ยนนะครับ ตามผมไปเลยครับ ครับ ลักษณะของน้ำหล่อเย็นนะครับ นั่นก็คือน้ำระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับนะ มันจะมี2ระบบนะครับ ระบบปิดกับระบบเปิดนะระบบปิดก็คือสังเกตง่ายๆครับหม้อน้ำจะไม่มีฝาเปิด นะส่วนระบบเปิดเนี่ยหม้อน้ำมีฝาเปิดนะครับหม้อน้ำมีฝาเปิดมีถังพักอยู่ข้างนะครับนะระบบปิดหม้อน้ำจะไม่มีฝาเปิดจะ มีมาเปิดตรงหม้อพักอย่างเดียวนะครับ เช่นตัวนี้นะครับนะตัวนี้เป็นเชฟโรเลตซาฟิล่านะครับ ก็ หม้อน้ำก็จะเป็นระบบปิด นะครับ ทีนี้เราดูยังไงล่ะนะว่าคุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะครับ ตามหลักการแล้วจริงๆนะครับสำหรับ น้ำหล่อเย็นยี่ห้อดังนะยี่ห้อรถนะครับนะผมไม่เอ่ยว่ายี่ห้ออะไรแล้วกันเขาบอกว่าใช้ได้ถึง160,000นะครับ160,000 กิโลนะครับโอ้โหอะไรจะใช้กันช่วงนาตาปีอะไรขนาดนั้นนะใช้กันได้ถึง160,000นะฮะนะแต่ความคิดผมนะครับนะเรามาสังเกตสีของน้ำ นะครับ ถ้าน้ำมันเริ่มใช้ยังไม่ถึง160,000ก็ตามเอาใช้ถึง100,000แล้วอะไรเงี้ยหรือ120,000แล้วน้ำมันเริ่มเปลี่ยนสี นะครับ จาก ไอปกติของยี่ห้อดังเนี่ยเขาจะเป็นสีอื่นทั้งสีแดงนะครับ สีแดงสีชมพูเงี้ยถ้ามันเริ่มใสๆแล้วนะเป็นสีที่จางลงแล้ว จากสีชมพูเปลี่ยนเป็นสีออกแดงใสๆอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้เนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนได้นะครับนะเปลี่ยนได้เลยครับ ไม่ต้องล้างก็ได้ นะเปลี่ยนได้เลย นะครับ หรือถ้าไม่สบายใจก็ล้างสักนิดนึงนะครับ ซื้อน้ำยาล้างหม้อน้ำมาล้างให้มันรันเครื่องนะครับ ล้างตามในคลิปที่คลิปเก่าๆผมนะครับนะล้างอย่างนั้นเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เติมเข้าไปนะเติมเข้าไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านด้วย ก็ถามผมนะครับ ตรงๆว่าใช้ควรจะใช้ทักเท่าไหร่นะครับ ก็ บอกว่าขึ้นอยู่กับรถนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพรถนะขึ้นอยู่กับก่อนหน้านี้เติมน้ำอะไรมานะครับ เช่นถ้าก่อนหน้านี้เติมใส่น้ำประปานะครับท่านใส่น้ำประปาอาจจะใช้ไม่ถึง160,000นะอาจจะใช้ได้แค่80,000ขึ้นอยู่ว่าน้ำเป็นยังไงนะครับพูดง่ายๆถ้าน้ำเป็นตะกันก็ ถ่ายเร็วหน่อย นะครับ แต่ถ้าน้ำดีน้ำใส่น้ำกรอง ใส่น้ำกัน น้ำกรองนี่ต้องเป็น RO นะครับ นะน้ำ RO ที่เรากินกันเนี่ยครับนะเท่านั้นนะครับนะถ้าเป็นกรองธรรมดานี่ไม่ได้นะครับ การกรองธรรมดาเนี่ยบางทีแร่ธาตุอะไรมันยังอยู่ นะครับ แต่กรอง RO เนี่ยมันหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นใช้น้ำ RO หรือน้ำกลั่นเติมแบตเตอรี่นี่แหละครับนะง่ายๆเลยนะครับนะก็หวังว่าคงได้คำตอบไปแล้วนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ